สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดทาง vivo นะครับ นั่นก็คือเจ้า vivo Y ยี่สิบเก้า นั่นเองครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน ก็ตัวตั้งค่ากราฟิกของเขานะ ผมก็จะ ปรับแบบนี้เลยนะครับ ปรับสุดแบบนี้เลยเนาะ โอเค พร้อมแล้ว เราก็มาลุยกันเลยครับ ก็เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีครับ ขายดีของทางแบรนด์ vivo เลย สเปคการใช้งานให้มาดีนะ วางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นนะครับทุกคนก็จะมีตัว แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหกกิกขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ได้หน้าจอมาที่ หกจุดหกแปด นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ ตัวชิปก็จะเป็นตัว Snapdragon หกแปดห้า เนาะอืมแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยได้ความจุมาเยอะมาก หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับทุกคนมาพร้อมกับหัวชาร์จที่แถมในกล่องเนี่ยก็จะเป็นตัว สี่สิบสี่ วัตต์เลยนะครับลำโพงคู่ที่ สามารถเร่ง เนี่ยครับมี สองร้อย มี สี่ร้อย อ่ะเออ เสียงแบบกระหึ่มแน่นอนครับทุกคนอันนี้ถือว่าใช้ได้เลย แล้วแบตเตอรี่เยอะๆแบบนี้นะ ตัวเครื่องเนี่ยมีความหนาอยู่ที่ เนี่ยครับไม่เยอะเลย แปดจุดหนึ่งเก้า มิลลิเมตรเองนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่ กรัมเอง แบตเยอะแต่ว่าตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่ไม่ได้หนาขึ้นนะครับ จอสวยใสดีครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแน่นอนเนาะเพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้ของเขาในตัว vivo วาย สองแปด ตัวนั้นก็ขายดีครับ อืม อ่าเมื่อไหร่จะไล่เล่นเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ หน้ารวมพลเลยแล้วกันเนาะหน้ารอโดดร่มเลยแล้วกัน รอโดดเครื่องบินเลยแล้วกัน กลับมาครับผมก็ โอ้โห รอบนี้ฉายเดี่ยวครับทุกคน เมื่อกี้จับคู่ไม่มีใครจับคู่เลยนะครับ รอสักพักใหญ่ๆเลย โอเค ไม่เป็นไร น่าจะพอรู้เรื่องรู้อาการแหละว่า feeling ในการเล่นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห ขอหาที่ลงไกลๆแล้วกัน ตัวการแสดงผลตัวภาพเนี่ย ผมว่าคมชัดดีนะทุกคน อืม เนี่ยครับ ตัวละครชัดดี แล้วตัวนี้นะครับ ในเรื่องตัวจอทัชตัว feeling ในการทัชของเขาถือว่า ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว vivo วาย สองเก้า อืม จอทัชของทาง vivo ทำออกมาดีอยู่แล้วเนาะ ทัชติดมือดี ทัชดูดนิ้วดีอยู่แล้วนะครับ เราได้แต่ลูกซองนะเนี่ย มาโหเจอกล่องได้ของเพียบเลย โอเคไม่มอไม่พอก็ไม่เอา เนี่ยครับอืมลำโพงเร่งได้ถึงสองร้อย สี่ร้อยนะครับเดี๋ยวลองเร่งไว้สองร้อยดูสิ อ่าสองร้อยก็โอเคอ่ะลองลองสี่ร้อยสิ ผมว่าใครที่ใช้งานในที่กลางแจ้งบ่อยๆนะโอ้โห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 มันมาแล้วมันมาแล้ว อ๋อมันแอบอยู่ตรงนู้น อยู่บนหลังคา แอบเหรอแอบเหรอ ไม่เห็นไม่เห็น ไปเรา ขอวิ่งไปหาฟาร์มของก่อนแล้วกันเนาะ อย่าเพิ่งไปป่าฉลากับเขาเลย ถ้าเรา ไปสู้กับเขาเราไม่น่าจะรอด แต่ก็อยากอยากอืมอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ แต่ก็อยากไปอยู่นะ โอ้ เขายิงกันอยู่ฝั่งนู้น ถอยดีกว่าถอยดีกว่า ตัวภาพสวยดีครับอืมกราฟิกแสดงผลโอ้โห ไปละมันไปละ โอ้โห ผม เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดโดนอีกนัดเดียวเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะเนี่ย ปั๊มยาก่อนแล้วกันอย่างน้อยก็ได้เพิ่มเลือดไว้ ลำโพง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือดังแบบเกินพิกัดมากครับ <laughs> ขอ drop ลงปกติแล้วกัน แค่นี้ก็ก็ก็ชัดดีอยู่นะ โอ้โห อุ้ย จะไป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 หลบหลบกัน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 เลือดไหลไม่หยุดเลยอือหือ มาสิมาสิ โอ้ย ขอปั๊มเลือดไว้ก่อนแล้วกัน มันมาแล้ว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  อืม เออ เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โห เราไม่ใช่หมูเราไม่ใช่ไก่นะที่จะกินกันง่ายๆนี่ พอได้ยิงเขาหน่อยก็ แหมโม้ทันทีเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน เล่นได้ครับเล่นได้สำหรับตัวเกม Free Fire เนาะ ลื่นดีครับตัวการแสดงผลตัวกราฟิกสวยคมชัดดีครับ ส่วนมาโอ้โหเจอตัวเยอะจังเลยวะ อืมอืม
Triple kill.
เรียบร้อยไปซะ โอ้โหโอ้โห ของอย่างเยอะเก็บจนหน้ามืดเลยเฮ้ยชอบปืนอันนี้ว่ะ <laughs> มันยิงรัวได้ ได้แบบทันจังหวะดีนะครับ แล้วลูกเยอะด้วยเนาะสี่สิบสองนัด ก็โอเคครับผมสำหรับการเล่นเกม Free Fire นะครับบนเจ้า vivo วาย ยี่สิบเก้า ตัวที่ผมนำมา test เนี่ยก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแปด แรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับผมขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะสำหรับการเล่นก็โอเคครับจอสวยใสดี feeling ในการ touch ดีความร้อนคุมได้ดีมากครับจัดการได้ดีมาก ดังนั้นใครที่มีงบประมาณแบบ หกพัน เจ็ดพัน บาทผมว่าตัวนี้ถือว่าน่าสนใจครับแบตเยอะด้วยชาร์จเร็วด้วย การใช้งานตัวกล้องก็ในเรื่องตัวการใช้งานตัว Beauty ต่างๆก็จะเต็มอยู่แล้วนะครับ ใครที่สนใจอยู่ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับผมเล่นเกมบ้างนิดหน่อย อาร์ โอ วี พับ จี อย่างเงี้ย สบายๆครับทุกคนอืม อืมสาดไปกระสุน เรียบร้อย
Kill.
อืมเนี่ยครับประมาณนี้ครับผมโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ